ได้มาเรียนที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏนะคะ เขตสิรินธรนอกจากที่แบบว่าตามหลักสูตรแล้วค่ะ ที่ได้จากที่นี่เลยก็คือ เพื่อนเพื่อนต่างวัยค่ะ เพราะว่าการที่มาเรียนในห้องอะค่ะ ไม่ได้แบบเป็นรุ่นเดียวกัน ถ้าปกติแล้วอะในระดับ ที่เราเรียนมัธยมก็จะแบบอายุเท่า ๆกันทั้งหมด แต่ที่มหาลัยเนี่ยค่ะ ก็แบบ อายุน้อยกว่า แล้วก็อายุ 25 หรือ 30 หรือ 40 ก็มี พอเราก็ได้เรียนรู้ทั้งด้านความคิด หลาย ๆ อย่างของรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง แตกต่างกันมากกับแต่ละเจนในแต่ละรุ่น แต่ว่าเราก็เข้ากันได้นะคะ เราก็คุยกันได้พี่ๆเขาก็มีน้ำใจ บางทีก็มีทะเลาะกันบ้าง คุยกันไม่เข้าใจบ้างแต่เราก็สุดท้ายพอเราเรียนจบอะค่ะ เราก็กลับมารักกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเรากว่าจะเราจะผ่านมาได้อะถ้าเราไม่มีเพื่อนนะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนเราก็ยากเหมือนกันนะคะ ที่ว่าจะจบ 4 ปีได้ <laughs> ค่ะ สุดท้ายก็ ขอบคุณอาจารย์ทุกคนเลยค่ะ ที่คอยสอนคอย support หนูทุก ๆ อย่างคอยแบบให้กำลังใจตอนแรกก็ถอดใจว่าจะแบบไม่เรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจารย์ก็ช่วยผลักดันคอยให้คำแนะนำจนทำให้มีวันนี้ค่ะ
ค่ะก็ที่ผ่านมานะคะแรกๆอยากจะวิจารณ์เลย
เออ <laughs> อยากจะแบบ
เจอกันทีแรกแบบว่าหยิ่งมากหน้าหยิ่งทั้งคู่ เออจะตบกันจะตาย <laughs> ไม่กล้าคุย
ไม่กล้า ไม่กล้าคุยเนาะเออไม่กล้าคุยไม่กล้าคุย
ต่างคนต่างเชิดเชิดมาก
คุยน่าจะ 2 เดือนเนาะ
แบบเป็นอะไรอะฮะ <laughs> คือแบบ อย่างนี้จริงๆแล้วพอไปไปมามามาแบบ
สนิท ปีสองเนาะเราถึงจะสนิท่ปีนึงแหละปีหนึ่งนี่ไม่สนิทเลย
ใช ใช่ไม่สนิทเลยพอปีสองลากกันไปเรียนอะไรไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยจนจบจนถึงปีสี่นี่ก็
แล้วก็มีอยู่ช่วง
รู้สึกภูมิใจนะภูมิใจที่แบบ เออที่มันเป็นเด็กดีแต่ว่าดื้อมาก อยากจะให้แบบว่า ลดความลงนิดนึงโตแล้ว
โอเค
ประมาณนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ วันที่สำเร็จการศึกษา สำหรับน้องเมย์นะครับ ในความประทับใจที่อยู่ด้วยกันมา เป็นน้องที่อัธยาศัยดี กับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนในมหาลัยนะครับ ในการเรียนก็มีความ คือในเรื่องอะไรต่างๆ ก็ มีความที่จะสนับสนุนหรือ คอยช่วยเหลือที่มหาลัยอยู่ตลอดนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาก็ไม่ได้มีอะไรมากก็อยู่ด้วยกันก็มีแต่ความผูกพันยิ่งอยู่แล้วก็ยิ่งรู้สึกรักนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สำเร็จการศึกษาพี่นะครับ ก็ขออวยพรให้น้องมีความสุขนะครับ ในการใช้ชีวิต หลังจากนี้ไป เพราะว่าเราอาจจะพบกันน้อยลงนะครับ แต่เราก็ยังถ้าเจอกันที่ไหน เราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอให้น้องและครอบครัวมีแต่ความสุข ได้งานได้ สิ่งที่น้องปรารถนานะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆ
ว่าอีตอนใกล้จะจบอะเกือบไม่จบ ส่งเล่มแก้เล่มก็ไม่เสร็จสักทีอ่ะสุดท้ายอาจารย์ก็เลยต้องทำให้ แล้วส่งไปรษณีย์ให้ด้วย แต่ไม่เป็นไรเพื่อลูกศิษย์ทำให้อยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแก้หลายรอบแล้ว เออ ไม่ผ่านสักที
ถ้าจะให้พูดก็คือเรื่องตรงเวลานี่แหละ ไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่
ใช่ไม่ค่อยรับปากแล้วไม่ทำเนาะ
เออ รับปากแต่ไม่ตรงเวลา
ใช่ใช่
แต่ก็ทำอยู่นะแต่ต้องตาม ถ้าออกไปนอกรั้วมหาลัยก็ต้องปรับตัว ดูแล้วน่าจะเอาตัวรอดได้อยู่
ขอบคุณค่ะอ้อนอ้อนเก่งใช่ไหม
<laughs> ตัวรอดได้อยู่ค่ะ ใช่
อ้อนเก่ง
รู้จักพูด รู้จักคุย รู้จักถาม
เออ
นะคะได้อยู่อย่างนิดนึงคือเขารู้ว่าอันไหนควรทำก่อนเขารู้ว่าอันไหนควรทำก่อนแล้วเขาก็จะทำอันนั้น
อ้อนบ่อย
แต่ก็นิสัยก็ไม่โต
เด็กน้อย นี่ชอบเพื่อนหนูชอบอาจารย์ตรงอ่ะ
<laughs> นิสัย เอ้า
อาจารย์
นิสัยก็คือไม่โต
เออ
ได้ค่ะอาจารย์แต่ได้วันไหนได้ตอนไหน
เออ เออได้ เออ
ได้อยู่ได้อยู่ แต่ได้เมื่อไหร่ แต่ก็ได้อยู่ โอเค
ขอรูปหนึ่ง
ก็สำหรับ น้องเมย์เนาะก็ถ้าเจอครั้งแรก อาจจะยัง ไม่สนิทเพราะว่าเรายังไม่เคยมี บทสนทนาด้วยกันแต่ว่าเมื่อเวลาเรียนแล้ว ก็มี กิจกรรมที่ต้องทำร่วมกันก็ทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น ก็นิสัยใจคอก็เป็นคนที่ ช่วยเหลือ แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูง ช่วยได้ในเรื่องกิจกรรมหลายๆอย่าง งานกลุ่มที่ทำด้วยกันก็มีหลายงาน ครับ แล้วก็ อยู่ไปอยู่มามันก็สนิทกันไปแล้วอะเนาะอยู่ด้วยกันก็สนิทกันไปเอง ส่วนเรื่องที่อยากฝาก ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ให้รักษาสุขภาพตัวเองเยอะๆ อยู่กับครอบครัวมากๆ อยู่ไปก็ขอให้มีการงานที่มั่นคง มีครอบครัวที่อบอุ่น มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีความพร้อมในทุกๆด้าน ก็เสียงไม่ค่อยมีก็แค่นี้แล้วกัน
พร้อม สามสี่ เอ้า M U M U M U M O M O M U เอ้าสักการะสักการะสักการะพุทธสักการะสักการะสักการะปูชาพุทธปูชาพุทธปูชาพุทธสักการะเอ้า พร้อม โพไซบูม โพไซบูม พร้อม สามสี่ POPOLITITICACAL โพไซโพไซวี บูม ไก่ย่างช้างพนมช้างกูอยู่ไหนเฮ้ช้างกูอยู่ไหนเฮ้มองทางซ้าย มองทางขวา ไม่เห็นมีไม่เห็นมีไม่เห็นมีไก่ย่างหมอลำไก่ย่างหมอลำหมอลำโบราณสีดำหมอลำโบราณสีดำเด้งต่ำต่ำเด้งลงต่ำต่ำเด้งต่ำต่ำเด้งลงต่ำต่ำเด้งต่ำต่ำเด้งลงต่ำต่ำเดิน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 
นางสาวภัคพร ภูแซม นางสาวกิติมาศ กลับดี นางสาวอวัสรา แนมเนียน นางสาวปางสิริ สาผาง นางสาวพิชยากร นนทสิริ